พวกคิวแลนไมเนอร์ใช้แคลเซียมโทเลซอฟใช้ไอแล็กซินก็ใช้เฉพาะราดดินพวกนี้แล้วก็พวกซิงค์ก็ใช้เป็นครั้งเป็นคราวช่วงที่เราทำใบพวกนี้ใช้อยู่ประจำแต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือเทเลซอฟขวดเขียวใช้ตั้งแต่ทำใบจนถึงมีลูก ลุงบ่าวชื่อจริงก็นายวินิตรอดแก้วลุงบ่าวปลูกหมอนทองประมาณ9 ปีถ้ารวมกันแล้วทั้งหมดก็ไม่แซมนะ133 ต้นแล้วก็แซมไปด้วยก็ตกประมาณเกือบ150 ต้นไป ปีก่อนนู้นลุงบ่าวได้21 ตันพอมาปีนี้ได้11 ตันจาก21 ตันเหลือ11 ตันขาดไป10 ตันอากาศไม่ค่อยดีฝนมาอยู่เรื่อยฝนตกอยู่เรื่อย10 ปีที่ผ่านมานี่มันไม่ออกเลยพอออกปั๊บฝนมาหลุดออกมาหลุดหมดเลยก็ไว้รุ่นเดียวได้ไปได้11 ตัน 3,000 กว่าลูกราคาก็ไม่ดีมาเอาบ้านเรา100 กว่าบาทโล130 บาทแต่ท็อปมากทุกเจ้าเลยเป็นท็อปหมดเลยทั้งหมู่บ้านรถขายทุเรียนนี่ขายท็อปซ้ายขวาเต็มไปหมดเลยท็อปมากที่สุดจะบอกตรงๆว่าเวลาเราลงสารแล้วเราจะเอาลูกมันผลผลิตที่มันติดบางต้นก็มันติดประมาณน้อยบางต้นก็10 ลูก15 ลูก20 ลูก30 ลูกบางต้นก็ไม่ออกแต่บางต้นมันก็ออกมากเป็นร้อยพอเป็นร้อยพอเราไว้มาก80 90พอหลังจากตัดมันก็โทรม ส่วนมากเราจะใช้แบบระบบราดโคนมั่งอะไรมั่งปืนใหญ่ไปราดมั่งหาตัวอื่นมาแจมมั่งทามั่งทารากมันมั่งฉีดมั่งพ่นมั่งอย่างเนี้ยรวมๆหลายบริษัทมาช่วยๆกัน ลุงบ่าวอยู่ที่ร้านเองหวดอยู่มาตลอดสมัยก่อนเป็นพนักงานอยู่รู้จักยาเห็นว่ามันน่าจะใช้เพราะลุงบ่าวจะชอบของใหม่ๆคุณภาพดีบอกตรงๆถ้าไม่ดีก็ไม่มา ส่วนมากจะใช้ทุกตัวเกือบทุกตัวและพวกคิวแลนไมเนอร์ใช้แคลเซียมโทเลซอฟใช้ไอแล็กซินก็ใช้เฉพาะราดดินพวกนี้แล้วก็พวกซิงค์ก็ใช้เป็นครั้งเป็นคราวช่วงที่เราทำใบพวกนี้ใช้อยู่ประจำแต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือเทเลซอฟขวดเขียวใช้ตั้งแต่ทำใบจนถึงมีลูกมันรู้สึกว่ามันดีแล้วก็มันแข็งแรงด้วยต้นแข็งแรงด้วยอะไรด้วยมันสวยด้วยใบดำดีด้วยอะไรด้วยเวลาที่เขามาออกบูธออกอะไรมันจะมีภาพที่ในจอในอะไรพวกนี้นะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมาจากประเทศสเปนมันเขาทำมาอย่างดีคุณภาพดีคือมันน่าเชื่อถือดูได้น่าเชื่อถือ มีบางคนเขาหยอกว่าเดี๋ยวปีนี้ของลุงบ่าวออกดีเดี๋ยวมาใช้ปืนใหญ่ดีกว่าของอื่นไม่ใช้แต่ตอนนี้ก็ปืนใหญ่ก็ไปมากแล้วไปทั่วแล้วตอนนี้ทั่วแล้วส่วนมากก็ไมเนอร์ตัวไมเนอร์พวกแคลเซียมพวกเทเลซอฟพวกนี้ชุดทำใบพวกนี้ขายดียาฆ่าแมลงก็พวกอัพพุทก็ดีมีหลายตัวดีทุกตัวส่วนมากโทรทัศน์ตัวนี้อยากให้เพื่อนๆสวนทุเรียนจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้ใช้โทรทัศน์โอเคมากเลยครับ